ส่งผลสำเร็จแล้วนะครับนี่ นี่นะครับ
เตะหัว
วัยรุ่นสายตรีสี่ใช่ไหม
สายโทรสองครับ
อ๋อสายโทสอง
สายโทรสี่ด้วยสายที่สี่
อ๋อแสดงว่าอยู่คนละบ้านใช่ไหม อ่าหนุ่มเสื้อเขียวอยู่ที่ไหนลูก
สายสายตีสี่ครับ
สายตรีสี่และหนุ่มเสื้อดำ
อยู่สายสองครับ
สายสองสายโทหรือสายตรี
โทครับ
สายโท
ความใส่เกียร์ยัง
เอาแล้วฝั่งโน้นล่ะอยู่ที่ไหน
จีหนึ่งจีหนึ่ง ผมสายตีสี่เหมือนกันครับ
สายตรีสิบ
สายตีสี่ครับ
อ๋อสายตรีสี่สองสายโทสองหนึ่ง เออเอา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสตาร์ทเลย
เอา เออ
พี่มันมันบอกแล้วมันเดินลวด
ไอ้ยา
ไม่หวั่นใคร เป็นดาว น้ำมัน ไม่ใส่เลย นี่กูใส่เอง ขอเป็นใส่ว่าเป็น ให้มันตรง อันนี้ก็ออกมา
ใส่ครับ เออได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
หันมาตรงกลางมาเลย
เออ เออเอา
เอามา เยอะ
เอาเก็บของไว้เถอะวะ
เออ เอาสู้
ได้ละเก็บ เอาไปน็อตตัวนี้ เออสั่งถึงไงวะ
ไอตัวไอตัวปากนั้นขันยังลูก
นี่ ตัวนี้
ฮัลโหลไอตัวปากเราเองขันหรือยัง
ตากองมัดเตะคะแนนยัง
หันแล้วครับ หันแล้วครับ
เออกลัวมันตกหายนะเว้ย เฮ้ยเด็กๆเองจอดรถอย่างนี้เลยนะ จอดกลางถนนได้นี่ หนูเอามาขยับมานี่เออ เออขยับมาให้ถูกทางโอ้จอดรถนักเลงเว้ยเฮ้ย
นี่เตะ
อ้าวใส่
ที่อะไรวะ
ไอ้ไอ้ไอ้ไม่ไม่ลูกลูกอันนี้อยู่ฝั่งโน้น
เออเตะกูว่าอีแมงคือแปลกๆไง
เออกลับให้ถูกทาง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้ลูกอย่างนี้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  อย่างนี้ดิเออกลับให้ถูกทางเออใส่ไม่ถูกทางได้ไงวะ
ฮะ
อ่าใส่น็อตเลย
ใส่กองเราก็คือ
เอา
เดี๋ยวหลังมันเลย ใส่อยากกว่าเนี่ยวะไปพากันเป็นเอาเอานี่เด้ ได้
เอออันนี้เก็บไว้เอง ไหนน็อตมันละลูก
นั่นก็บริจาคให้คันนี้หลวงครับ
ใส่น็อตไปคืนด้วย เดี๋ยวลุงใส่ถุงให้ คนนี้เก่งเว้ยแน่นอน อ่า
บอก นี่มันก็บอกว่าไปหลอกป้ามาเนาะ
อืมแล้วจะไปตกเบ็ดที่ไหนนี่
ไม่ได้ไปตกแล้วเขากลับบ้าน
เลยอ๋อ
ผมว่าจะไปตกปลาอยู่นะครับ
อืม อ่าเรียบร้อยช่างอ่า
เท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 
ฮึร ฮึร
เดี๋ยวดิ
ฮึร
เสร็จ กูไปสักเทสกัน
มันเติมเทส
ขอที่ทางการเดินลองจะตายกัน
เออ
เฮ้ยเฮ้ยมึงเอาลง
อ่าลงดีๆลูกลงดีๆ ฮึบ ช่าง ฮะ ทำไมพวกมันแรงแท้ฮะ นี่คนทำให้นั่งยิ้มอยู่นี่ แหม อ้าวมาเอาของเร็ว อ่าลงมาเอาของ
ไม่ได้เหมือนนะ
ไป ขี่รถดีๆ